ดีนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ท่านก็อยู่กับช่อง Zodfrag gamer เช่นเคย ในตอนนี้ท่านอยู่กับเกม Horror Forest สาม อีกเช่นเคยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราพาไปฟาร์มเลเวลกันเหมือนเดิมดีกว่านะครับ เนื่องจากว่ามันยังทำภารกิจไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปฟาร์มเลเวลกันดีกว่า จุดฟาร์มก็น่าจะเป็นหมู่บ้านนะ เพราะว่าเลเวลมันให้เยอะสุดละ โอเค เดี๋ยวไปกันเลย ใครตาม โอ้บวกน้อยมาก เลเวลหนึ่งคือบวกโคตรน้อยนะครับตัวนี้ ไปหมู่บ้านดีแล้ว มันจะได้ฟาร์มเลเวลได้เยอะๆโอเค เดินไป ระหว่างทางเจอแล้วก็ฟาดหมดซอมบี้ขายเนื้อ โอเค แป๊บนึง ฟาดไป สรุปไปไม่ถึงหมู่บ้าน มัวแต่ฟาดกลางทางอยู่นั่นแหละ ว่าจะลองไปเที่ยวหัวดู เออนะ ถ้าลองไป เออเดี๋ยวผมจะลองไปดูแล้วกัน ไปที่แบบมันเกินเวลเราไปหน่อยนะครับ ไม่เอ็กซ์รู้กันว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมมุ่งหน้าไปแคมป์ไฟดีกว่าถ้าไปอย่างนั้นนะ มุ่งหน้าไปแคมป์ไฟเลยดีกว่า นั่นไปตรงไหนวะนะอ๋อหมู่บ้านอยู่ดีแหละ แต่แค่ว่าอยู่มากลางๆนะครับตัวนี้เด็กเคอึดมาก ผมว่าผมอัพเทรนตัวเองหน่อยก็ดีนะเว้ย นายตังก็จะเยอะละอ๋อมันต้องรอเวลาด้วยนะครับประเด็น มันก็ไม่เป็นไร อัพไปรอไปแป๊บปิดให้เว้ยอึดชิบหายเลย โอ้โหกระสุนแม็กซินนี้เอาไม่อยู่อึดเกิน โอเคเลเวลเก้าสูสีกับเราหน่อย โอเค ฟาดไป โอเค โอ้ตรงนี้โดนซอมบี้เลยว่ะ ตรงนี้เป็นดงซอมบี้แล้วตอนนี้ มันทำไมมันฟาดโดนตัวล่างเว้ย เห็นด้วยมันหลบจูด้วยเมื่อกี้ โอเคโหลดโหลดโหลด โหลดแล้วใส่ต่อ โอเค โอเคสกูมา เพราะสมัยฟาดมันดีแล้ว ถ้าจะเอาพวกนั้นมันเปลืองสุนมากนะครับประเด็น ไม่งั้นถ้ามันไม่ไหวจริงๆผมผมต้องกลับไปที่เดิม เร็วเยอะก็จะอยู่แต่มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่วะ เฮ้ย จิบหายด้านหลังดักไอเวน วิ่งเขาตอนนี้รออะไรครับวิ่งหนีเลยครับ รู้สึกไม่ไหวจริง มันก็รู้เราไปเยอะไง ห้าที โอเค ใช้เวลานานสมควรนะครับเด่น โอเคมาทางนี้ก็ได้วะ ก็ไม่ได้อยู่ดีโอ้ยโดนฟาดตัวไปทีนึง กลับไปที่เก่าดีแล้ว โอเคโอเค กลับมาที่เก่าของเราดีแล้ว งั้นมันจะเปลือง แป๊บนึงข้างหลังเพียบเลยข้างหลัง ไม่ตายวะไอเวน ถอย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  ไม่ทัน ไอเวนเลย ถอยไม่ทันนะครับเมื่อกี้ ไม่ได้เสียเพชรเพื่อ มันเพชรก็หามาได้อยู่แล้ว แต่วะ มองไม่เห็น มันอยู่ในพุ่ม ต้นไม้มันบังนะครับตอนนี้สกูมา ต้นไม้มันบัง โอเคฟาดไปไม่ยั้งอยู่ดี อือหือฟาดไป โอเคฟาดไป โอ้โหตัวนี้เก็บไปสองพันแล้ว โอเคเรา recharge เลยกันดีกว่าไหม รู้สึกว่าไฟอย่างต่อไปจะไม่ไหวแล้ว เออเราเลื่อนหน่อยเราเลื่อนหน่อย ใช้ปืนคมเอา ยิงไม่ยิงไม่โดน ไม่ผมโดนยิงขาโดน ชาร์จมันก็จะหมดเวร สมก็จะหมด เข้าหัวไปครับ ไปเลยครับไปเลย โอเค สวย โอเค ตัวฟาร์มมั่วทีนี้ อันนี้เขาเรียกฟาร์มมั่วนะครับมันจะเป็นต้องย้ำกับที่ก็ได้ ไฟฟาร์มไปมั่วเดี๋ยวมันก็ได้เอง มันเอ้ยต่างระดับฟาร์มมันก็โดน รุ่นเราของมัน โอเค เออฟาร์มไม่โดน สวย เคเลยพันนิดเพิ่มเหลือพันหนึ่งร้อย ปืนโหลด ยิงซะสกูเก็บมา โอเควิ่งไปก็รีโหลดไป ถึงรีโหลดเลือดนะครับ โอเค ซอฟต์แวร์ฟาดแรงกว่านั้นจริง ตัวกลาง ยิงไปสวย ยิง ชิบหาย ไปยิงแสกหลังเฉยเลย โอเค โอ้โหแป๊บนึง ถ้าจะบวกพวกนี้รอเลือดเถอะ บวกเลือดอย่างนี้ไม่ไหวหรอก รอเลือดก่อนแล้วกัน มันก็ต่อแต่ระยะไกลเอา เป็นพวกนั่นแหละ เป็นพวกระยะไกลนะครับตัวนี้ จะพาเน็ตปิง เคเน็ตหายปิงนะครับตัวนี้ ไม่รู้เป็นเน็ตปิงหรือว่าเป็นที่เซิร์ฟมันนะครับ ผมก็ยังย้ำคำเดิมอยู่เดิม โอเค ฟาดประเมียงนะครับตัวนี้ เอาตายแล้ว เว้ยเลย ถ้าผมผมวิ่งออกจากดงกันดีกว่า เดี๋ยวจะฟาดตายหาย โอเคนะครับผู้ชมเกมมันเด้งนะครับเนื่องจากว่าเน็ตมันปิงครับ โอเคพบกันใหม่พี่นะครับสำหรับเกม Horror Forest สามครับ สำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนนะครับ